สบายดี สวัสดีครับผม มาพบพ้อกับบ่าวลาวอีกเช่นเคยพี่น้องครับ นี่เฮาอยู่ถนนสุขุมวิท นี่คือตัวเมืองจังหวัดตราดครับพี่น้องครับ เอาสิเดินทาง ไป ท่าเรือแหลมงอกเอ้ยแหลมศอกครับ ท่าเรือแหลมศอก นี่คือถนนสุขุมวิทครับพี่น้องครับ พี่น้องบางพี่น้องบางคนอาจบ่ฮู้ว่า ถนนสุขุมวิท มีความยาวเท่าใดเนาะ เริ่มต้นจากกรุงเทพพี่น้องไต่ทางด่วน เริ่มจุดเริ่มเริ่มต้นคือสุขุมวิทซอยหนึ่งไต่ทางด่วนเพลินจิตครับ หูบอกว่ามาสิ้นสุดอยู่ไสพี่น้อง ถนนสุขุมวิทยาว สี่ร้อยแปดสิบแปดจุด สาม หรือจุดสี่กิโลเมตรนี่แหละครับประมาณนี้ครับ มาสิ้นสุดที่ ริมทะเล ชายหาดอำเภอคลองใหญ่จังหวัดตราด เป็น ด่านด่านเขมรครับติดต่อ กับไทยเป็นด่าน ด่านพรมแดนครับ ด่านพรมแดน นี่บ่าวลาวที่ยูเทิร์นกลับ บ่าวลาวบ่ได้ไปฮอดพุ่นเนาะ เป็นช่องแคบที่สุดในประเทศไทย ช่องแคบนะน่าจะประมาณห้าร้อยเมตรครับพี่น้องครับ ทั้งฝั่งขวาทั้งฝั่งขวาเป็นเขมรทั้งฝั่งซ้ายเป็นทะเลของอ่าวไทยพี่น้องครับ สิไปสิ้นสุดแค่ด่านอำเภอคลองใหญ่ด่านพรมแดนอำเภอคลองใหญ่จังหวัดตราด ไปสิ้นสุดหันครับ สุถนนสุขุมวิท อันนี้ผมสิไปเกาะไอไปทางไอแหลมศอก นี่ครับเลี้ยวซ้ายไปนี่ ก็คือถนนสุขุมวิท ไปประเทศกัมพูชาไปหาด แถวคลองเล็ก ไป คือนี่ยังอ่ะไปอำเภอคลองใหญ่ จังหวัดตราดสิ้นสุดที่ด่านพรมแดนอำเภอคลองใหญ่จังหวัดตราดตรงนั้นเป็นที่แคบที่สุด ในประเทศไทยครับจุดแคบที่สุดก็คือชายแดนถนนที่มัน ผ่านชายแดนครับเลียบชายแดนไทยกัมพูชา ด้านขวามือสิเป็นภูเขาเป็นของกัมพูชาครับด้านซ้ายมือแดนตามถนนสิเป็นของไทยครับเป็นอ่าวไทยทะเลอ่าวไทยพี่น้อง เอาละครับพี่น้องพาพี่น้องเดินทางไป รับ พวกเพื่อนเจ้านายเนาะเพิ่นมาเที่ยวเกาะกูดครับสิไปแหลมศอกครับพี่น้องครับ จะไปรับอยู่ท่าเรือแหลมศอกพี่น้องครับผม รอติดตามรับชมครับตอนนี้บ่าวลาวออกมา สิไก่ถึงทางเลี้ยวแล้วเดี๋ยวหากินเขาก่อนพี่น้องไปรับเขาบ่ายโมงครับพี่น้องครับ นี่คือจังหวัดตราด ในตัวเมืองในตัวจังหวัด แยกหน้าก็สิเลี้ยวซ้ายไปทาง ท่าเรือแหลมศอกครับพี่น้องครับ ในตัวเมืองจังหวัดตราดก็สิแบบแคบๆแน่เนาะพี่น้องเนาะ ในตัวเมืองในตัวจังหวัดนะพี่น้อง สิประมาณนี้ครับถนนหนทาง เป็นแหล่งชุมชนเนาะ ก็ถือว่ากว้างขวางอยู่เด้รถจอดได้ซ้ายขวา ก็ออกมา จากตัวเมืองยังหน่อยก็สิถนนกว้างแล้วครับเป็นสี่เลน พี่น้องครับถนนสุขุมวิทนี่ สิมี เริ่มต้นจากกรุงเทพเนาะ ตรงเพลินจิต ตรงใต้ทางด่วนเพลินจิตสิผ่านจังหวัด สมุทรปราการ ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และก็ตราดครับมาสิ้นสุดที่จังหวัดตราดครับพี่น้องครับ นี่ครับออกจากตัวเมืองตราดจักหน่อยนึง ก็สิเลี้ยวซ้ายไปทางแหลมศอกครับพี่น้องครับถ้ามาจากจังหวัดตราด ถ้ามาทางกรุงเทพจันทบุรีก็ต้องเข้าตัวเมืองมาก่อนครับ จังสิไปทางแหลมศอก จังบ่อ้อมเนาะคันสิอ้อมไปทางแหลมงอบมัน แล่นอ้อมครับ นี่ครับเลี้ยวซ้าย ถนนก็ดีอยู่ รอติดตามเราชมต่อไปครับพี่น้องครับ มาถึงท่าเรือแหลมศอกแล้วพี่น้องครับ ที่เขาไปรอรับ ที่เขาไปรอรับเพิ่นก่อน โอ้เป็นสะพานเขาไปเลยพี่น้อง คนตกปลาแซวแซวแล้วนี่ โอ้มีแต่คนตกปลาพี่น้อง <coughs> อุ้ย ทะเลอันกว้างขวาง เป็นตะตกปลามวนแท้ นี่คือท่าเรือแหลมศอกพี่น้องครับ จังหวัดตราด ก็จะมาขึ้นเรือแถวนี้อยู่นี่ละ จะไปเกาะกูด ถ้าจะไปเกาะสร้างก็ต้องไปทางแหลมงอบครับท่าเรือแหลมงอบ หรือท่าเรืออ่าวธรรมชาติครับ เกาะกูดนี่เขาสิบ่ให้รถ ข้ามไปเกาะนะครับนอกจากเกาะสร้างเขาจะให้รถข้ามไปได้ ขนขึ้นเรือไปข้ามไปเกาะกูดบ่ได้ครับ แต่ถ้าไปเกาะสร้างจังได้ นี่ท่าเรือพี่น้อง ชาวต่างชาติเขากับสิมา หาขึ้นเรือพี่น้อง มีตำรวจนักมีตำรวจท่องเที่ยวมาดูแลอยู่ อย่างใกล้ชิดครับ บ่าวลาวที่ลงไทยพี่น้องได้เบิ่ง บรรยากาศกันนะ นี่มีรัดรถรับส่ง มีรถรับส่งตลอดครับ บ่ต้องย่าน ไปพี่น้องพาพี่น้องไปชม ทะเลอันกว้างสุด หูลูกตาพี่น้องลมแห้งขนาด นี่ครับ ก็ขึ้นเรือ ลมแห้งพี่น้อง บรรยากาศท่าเรือ ท่าเรือแหลมศอก จิตคนคนมาขึ้นครับ เป็นอาคารผู้โดยสารนั่งถ่าอยู่นี่เนาะ เป็นเรือแบบนี้ครับพี่น้องครับโอ้ยอลังการ ท้องเรือก็เป็นแนวนี้เนาะพี่น้อง มีเรือหลายแบบ ข้ามไปเกาะกูดเกาะหมาก จะมาขึ้นท่าเรือที่นี่ครับ ทั้งพุ่นอยู่ไกลเป็นเกาะหมาก เกาะหมากบ่ หรือเกาะช้าง เนี่ยบ่เห็นพี่น้องมันครึมครึม อาจจะเป็นเกาะช้างแล้วมันใหญ่กว่า ทุกพุ่นน่าจะเป็นเกาะหมากพี่น้องฝั่งพูน ให้เห็นไกลๆทางนี้น่าจะเป็นเกาะช้าง เบิ่งเรือ บุญสิริ โอ้ภาษาอังกฤษบ่าวลาวอ่านออกอยู่ตัวนี้ มีเรือหลายประเภทเนาะ ตัวนี้น่าจะเป็นเรือของ แบบ วี ไอ พี แน่หน่อย มีห้องแอร์บ่ จำนวนผู้โดยสารสองร้อยคนลูกเรือสิบคน มีเรือหลายประเภท มีหลายบริษัทครับอยู่ที่นี่ มีเรือหลายบริษัท เลือกขึ้นเอา พี่น้องสิมาบริษัทใด เขาสิเฮ็ดไว้แต่ละบริษัทเนาะหม้องที่ขึ้นเรือของผู้โดยสาร เอามาตกปลากัน เขามารอตกปลาอยู่นี่ก็ได้ครับ เอาละครับสำหรับคลิปนี้บ่าวลาวขอตัวลาไปก่อน แล้วพ้อกันคลิปหน้าครับ สบายดีสวัสดีครับ